อันนี้คงจะน่าจะ 600-700 ท่านผู้ชม เรามาดูอาการเสียครับ ซึ่งอาการเสียส่วนมากก็จะเกิดจาก แหล่งสำคัญที่สุดก็คือแหล่งจ่ายไฟ ตัวนี้ก็จะมีน็อตอยู่หมด4ตัว1 2 3 4ถอดมา เก็บ ตัวนี้ก็ มีร่องรอยการถอดท่านผู้ชม ก็ถอดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วสายไหนมันสายแบตเนี่ย เดี๋ยวแกะไว้แป๊บนึงครับเพื่อจะดูว่า สายไหนเป็นสายแบต เราก็จะซ่อมเท่าที่ซ่อมได้ท่านผู้ชม ถ้าหากว่าวงจรขยายเสียอะไรเสียเนี่ยเราคงจะไม่ซ่อมแล้ว เราก็จะดูจาก จ่ายไฟ อันนี้ลำโพงสีดำ อ๋อเป็นแบตซองแล้ว แบตซองแบตซอง แบตแบนนะท่านผู้ชม แต่ว่านี่ไม่มีรอยบวมเลย ตัวนี้ยังอยู่สภาพเดิม ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยสภาพยัง ไม่รวมยังไม่บวมท่านผู้ชม น่าจะยังใช้ได้อยู่ น่าจะสาเหตุเกิดจากการชาร์จไม่ได้ก็ทำให้แบตหมด เดี๋ยวไม่แน่ เรามาแก้ปัญหาที่ก่อนตัวที่มันชาร์จไม่ได้เนี่ย เมื่อกี้ตัวดำเป็นสี เป็นลำโพง แจ็คเสียบตัวนี้ อ๋อลำโพงฝั่งนี้ท่าน ก็ ตำแหน่งเนี้ยมันใกล้รูเสียบชาร์จตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งจ่ายไฟมากกว่า ส่วนตัวเนี้ย สายสีดำ น่าจะเป็นลำโพงเพราะว่ามันจะมี IC ตรงนี้ดู จะถอด บอร์ดที่เอามาดูกันนะ ดูข้างในเลย ใช้ลำโพงเป็นประโยชน์ครับท่านผู้ชม เก็บโน้ตได้ ถ้าเก็บที่อื่นหายแน่นอน มาแล้ว เดี๋ยวถอดตรงนี้ก่อนแล้วกันเกะกะ นี่ก็เป็นแจ็คเสียบบังคับ ก็ไม่ยาก ส่วนตัวนี้ สายอากาศท่านผู้ชมสีแดงเนี่ย สายอากาศ FM จะถอดดีไหม น่าจะถอดดีกว่าท่านผู้ชมนะ แล้วบอดท้องซ่อมข้างนอก นี้หลุด พอบัตรกีเพิ่มได้ไหมเนี่ยอ๋อมันหลุดหมดแล้วท่านตรงเนี้ย หลุดถึงข้างในเลย หลุดถึงข้างใน ก็จะมี สองฝั่งท่านผู้ชมเนี่ย สาย เดี๋ยวเราจะวัดดูว่าสายไหนมันมา เข้าที่ขั้วแบตมั้ง ตัวนี้น่าจะมีที่คุมชาร์จนะครับท่านผู้ชม เราจะต่อตรงที่แบตเลยไม่ได้ เพราะว่า ในแผ่นนี้น่าจะมีวงจรคุมชาร์จอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาสาย USB สายชาร์จโทรศัพท์ที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมาต่อแทนแล้วกัน ต่อสายขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม สายแบบนี้ เราจะตัดฝั่งนี้ออกท่านผู้ชมเนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันชาร์จไม่ได้แล้ว เราจะตัดสายเนี่ย แล้วมาบัดกรีแทนตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาตำแหน่ง เดี๋ยวเราจะมาหาตำแหน่งสายครับว่า สายไหนฝั่งไหนบวกฝั่งไหนลบ เราจะมาดูตรงนี้ว่าสายไหนบวกสายไหนลบ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาตัดสายกันครับท่านผู้ชม หาสายที่เราไม่ได้ใช้ สภาพตัวนี้ก็ยัง ถือว่าใหม่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ ผมไม่มี iPhone ใช้เดี๋ยวผมจะตัดเอา เส้นเนี้ยดูแล้ว ไม่น่าจะได้ใช้งานตัวเนี้ย อันนี้ USB mini micro เดี๋ยวผมตัดเส้นนี้นะท่านผู้ชม โอเค1สาย2สายอ่ะครับตัวนี้มีแค่2สาย เพื่อความชัวร์นะท่านผู้ชม เราจะวัดว่าสายไฟเส้นเนี้ย สีแดงเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบ เราจะเสียบนะครับท่านผู้ชม แต่ตัวนี้เราต้องแยกออกจากกัน เพราะว่าถ้าหากว่ามันชิดกันหรือว่าเราตัดขาดเนี่ยเดี๋ยวมันจะช็อตกันอยู่ เราจะมาเสียบไฟนะ เพื่อดูว่าตำแหน่งสายตรงนี้มันถูกต้องไหม เสียบไปเลย ตอนนี้ สีดำสีแดงท่านผู้ชม ตั้งมิเตอร์ไปที่ 20 โวลต์ ดูซิว่าตำแหน่งสายถูกต้องไหม โอเคครับสีดำเป็นลบสีแดงเป็นบวกอันนี้ตัด สีตาม สายเลย โอเคหลังจากหาตำแหน่งสายได้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาหาตำแหน่ง ขั้ว ของบอร์ดตัวนี้ เราจะมาดูว่า ตำแหน่งตรงไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบ เราก็จะใช้มิเตอร์ในการเช็คดูครับท่านผู้ชม หรือถ้าท่านผู้ชมไม่มีมิเตอร์ก็ ให้สังเกตอย่างเงี้ย จะเห็นได้ว่าลายปริ้นนะท่านผู้ชมตรงเนี้ยก็จะเป็นไดโอด ขีดนี้ครับท่านผู้ชมเวลาไฟบวกก็จะวิ่งผ่านจากตรงเนี้ยผ่านไปเป็นไดโอด ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันจะเป็นลายปริ้นถึงกันท่านผู้ชม ส่วนในตัวเนี้ยมันจะมาลายปริ้นถึงกับไอตัวขอบกดตัวถังเนี่ย ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งไฟลบ เราก็ต้องวัดสักหน่อยนึง เพื่อป้องกันการผิดพลาด เราตั้งไปที่วัดความต่อเนื่องหรือว่าเสียงดัง ตัวนี้ตั้งโวลต์อยู่ โอเคครับอย่างเงี้ย แล้วก็วัดไปเลย ตำแหน่งที่ติดขาไดโอดท่านผู้ชมก็ต้องเป็นขั้วบวก เนี่ยไดโอดครับแล้วก็มาตรงตำแหน่งนี้เลย เนี่ยอันนี้คือ ไฟบวกวิ่งเข้าที่ไดโอดท่านผู้ชมแล้วตรงนี้ก็จะป้องกันการต่อกลับขั้ว เข้าไปหาแบต ส่วนไฟลบ ตรงนี้จะเป็นตัวถังอ่ะเนี่ยตัวเนี้ย แล้วจิ้มตรงนี้เลย ครับอันนี้ก็คือขั้วลบเดี๋ยวเราจะมาบัดกรีตรงเนี้ย ขั้วลบแล้วก็ตรงนี้เป็นขั้วบวก ถ้าหากว่าวัดลบนะท่านผู้ชมแล้วก็กับขั้วบวกเนี่ยแล้วมันดังก็หมายถึงว่ามันช็อตกันนั่นเองแล้วค่อยมาดูว่ามันช็อตอะไรแต่ตอนนี้ เครื่องนี้น่าจะปกติเดี๋ยวเราจะมาปล่อยไฟดูก่อนว่าตำแหน่งนี้ขั้วลบและตำแหน่งนี้ขั้วบวก โดยเราจะบัดกรีตรงนี้ขั้วบวกแล้ว ส่วนขั้วลบนี้เราจะบัดกรีนี่แทนแล้วกันเพราะว่าตรงนี้มันใกล้เกินไปเดี๋ยวมันจะช็อตกัน ตำแหน่งนี้สายมันสั้นทีเดียว เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้แล้วกัน แล้วเอาสายคล้องเข้าแล้วกัน ผมสั้นมาก ดูแข็งแรงมั่นคง แล้วก็วัดอีกรอบนะท่านผู้ชม เพื่อความชัวร์ว่ามันไม่ช็อตรอบไม่ช็อตกันระหว่างขั้วบวกขั้วลบ เรา บวกลบ จะต้องไม่ดังท่านผู้ชมถ้าดังก็ต้องแก้ใหม่ ตำแหน่งขั้วบวกถึงขา ไดโอดไหมถึงครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบ แล้วลองใส่แบตดู หลังที่ต่อเสร็จแล้วท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็น เอาสาย cable tie รัดไว้ เป็นตัวกันกระชากนั่นเอง ตัวนี้ยังมีการเสียดายท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบและลองเครื่องดูครับ สายลำโพง วางก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ ไฟแดงก็ติดแล้ว เดี๋ยวผมจะลองชาร์จทิ้งไว้สักครู่กัน ก็กลับมาใช้ได้อีกครั้งท่านผู้ชม ก็ยังดีกว่าที่จะเอาไปทิ้ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม